สวัสดีครับ ผมนายนิติธรนายคุณวันนี้ผมมาสาธิต
สวัสดีผมนาย siwakorn keawdang วันนี้ผมมาสาธิตการควบคุมกระบอกสูบทางเดียวโดยใช้วาล์ววาล์วสองทางครับ
การใช้วาล์วความดันสองทาง บอกสูบทางเดียว
อุปกรณ์ที่จะมีก็จะมีนี่ครับ
อุปกรณ์
แค่นี้เลยครับ
ตอนนี้ทำการสาธิตนะครับ ก็จะเป็นวาล์วความ
วาล์ว สายดันสองทางครับ
ดัน
ควบคุมแรงดันสองทางแล้วก็จะมีกระบอกสูบทางเดียวครับ
เกลียวนะครับ วาล์วสายสอง
แล้วก็มีวาล์วสายสองควบคุมด้วยปุ่มกดกับด้วยสปริงครับสองตัวครับ
สองตัว ก็วาล์วความดันสองทางนะครับ บอกสูบทางเดียวกับสปริง
นี่ด้วย
อะไรอ่ะ ไปได้ครับการทดสอบ
มาดูวิธีการทำเลยนะครับสาธิตเลย
สอง
จะติดตั้งก็มีการครับเราก็นำลมครับ ก็จะแค่ทดสอบปรับคุณภาพลมครับ
ต้องเข้าสองทางนะครับ
แต่ว่าตอนนี้มันใช้สองวาล์วนะครับ เราก็จะทำการ แยกที่ลมครับ
วาล์วสอง
นำลมครับ
ดูลมเข้า
ออก ที่ ตัวทั้งวาล์วทั้งสองตัวนะครับ
สองไว้สอง
นี่ครับ ตอนนี้ลมก็มาอยู่ที่วาล์วทั้งสองตัวนะครับ ลมจากวาล์วตัวแรกครับมาเข้าที่วาล์วสองทาง นี่ตัวที่สองก็เข้าอีกอย่างครับ
วาล์วความดันสองทางนะ
สุดท้ายก็เข้าไปที่กระบอกสูบครับ และ
วาล์วออกที่
หลักการทำงานของมันเนี่ย มันวาล์วสองทางครับจะไม่สามารถ
ครับผม
ใช้แค่วาล์วตัวเดียวได้ครับคือก็กดไปเนี่ยลมก็จะผ่านมานี่ ดันมา ลมก็จะออกไปอีกข้างหนึ่งทำให้ไม่สามารถ ไปที่กระบอกสูบได้นะครับ
ออกที่
เราต้องทำการกดทั้งสองพร้อมกันนะครับลมก็จะเตะเข้ามาทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ออกครับมาดูครับ
ได้สิ่งนี้เราจะไม่สามารถ
ตอนแรกนะครับเราก็ทำการเอ่อเช็คสายว่ามันหลวมหรือเปล่าครับ
กดปุ่มสองตัวนะครับเพื่อให้กระบอกสูบทำงานนะครับก็เป็นการ กำหนดที่นะครับ
ทำการกดเลยครับ เห็นไหมครับต้องกดพร้อมกันเลยครับ เห็นไหมครับถ้ากดข้างเดียวไม่ออกนะครับ
สองตัวนะ
ก็ขอจบการสาธิตเพียงนี้ครับผมครับ